จะใช้
ค่ะ
ทาที่สันครับผม
ค่ะ
ทาที่สันเก็บงานแล้วก็รอยร้าวนิดหน่อยได้ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะจากเกรียงไกรฮาร์ดแวร์นะคะวันนี้ช่างอิดนะคะผู้เชี่ยวชาญในการทาสีทากระเบื้องนะคะช่างอิดคะตัวนี้สีทากระเบื้อง
สวัสดีครับ ครับผม ครับผม
เอาไปทาหลังคาใช่ไหมคะ
ทาหลังคาครับ
แล้วเห็นซื้อตัวรูปซีลด้วยซื้อสีรองพื้นด้วยเอาไปทำแบบไหนคะ
รูปชิวตัวรูปชิวนี่ก็คือจะไปทาพวกเป็นสันของกระเบื้องถ้าเป็นกระเบื้องซีแผงนะครับตัวนี้จะใช้
ค่ะ
ทาที่สันครับผม
ค่ะ
ทาที่สันเก็บงานแล้วก็รอยร้าวนิดหน่อยได้ครับผม
หมายความว่าเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ก่อนที่เราจะลงรองพื้นเราทาที่สันก่อน
ใช่ ใช่ครับผมครับใช้รองพื้นโดยใช้รองพื้นตัว
ค่ะ
B 2009หนึ่งรอบครับผม
B 2009 นะคะหนึ่งรอบนะคะ
จะเป็นสีขาวหรือสีใสก็ได้
สีใสใช่ถ้าสีใสก็ส่วนมากจะเป็น
ครับผม
B 2005 ถ้าสีขาวก็มี
ใช่ใช่ครับ
B 2009 B 1009แต่ตัว
ครับผม ใช่
B 2009เป็นสูตรน้ำไม่มีกลิ่นนะคะแล้วก็ขั้นตอนก็คือทำความสะอาดพื้นผิวให้เรียบร้อย
ครับ ใช่ ด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง
แล้วก็ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งสนิท
ทิ้งไว้แห้งก่อนครับแล้วก็
ประมาณสักกี่วันคะ
ทำงานจริงๆอ่ะตามพื้นที่ครับอย่างพื้นที่ยกตัวอย่าง 200ตารางเมตร
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ไม่เกิน3วัน
อ๋อไม่เกิน3 วันแล้วก็พอเราทำความสะอาดเรียบร้อยเราก็จะเห็นรอยแตกรอยร่องสันแล้วก็ทาด้วยลูกซิล
ครับผม ก็ ถูกต้องครับ
ค่ะลูกซิลเสร็จเรียบร้อยลูกซิลเราทากี่รอบคะ
ครับผม รูปชิวก็คือเก็บงานหนาไปเลยรอบ
อ๋อ
แล้วถ้ามันยังไม่หายก็เก็บไล่อีกครับผม
ตัวนี้เราใช้แค่รอบเดียวไหมหรือว่าทากี่รอบลูกซิล
หมายถึงรูปชิวรอบเดียวครับ
ค่ะ ค่ะลูกซิลทาหนึ่งรอบเพื่อที่ป้องกันรอยแตกรอยร้าวน้ำซึมผ่านเสร็จแล้วก็มาทำอะไรต่อคะ
อ่า ใช่ พ่นสีรองพื้นครับผมหนึ่งรอบ
ค่ะพ่นสีรองพื้นค่ะ
ครับผมแล้วก็สีจริงพ่น3รอบ
อ๋อพ่น3 รอบนะคะ
3 รอบคือตามขั้นตอนแห้งแล้วก็พ่นแห้งแล้วก็พ่น
ค่ะ
ระยะเวลาการแห้งประมาณ
ค่ะ
ต่อรอบก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงก็คือวันเดียวก็งานจบเนาะถ้าเกิดว่าพื้นที่ไม่เยอะแต่ก็ถ้าเกิดว่าพื้นที่เยอะๆก็อาจจะใช้เวลาวันสองวันนะคะ
ใช่พื้นที่ใช่ครับ ครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นไฮกอส
ไฮกอตก็คือตัว R3900 สีใส
ใช่ครับตอนนี้คือเคลือบเก็บงานเลยครับผม
ค่ะ ตัวสีใสปกติเราเคลือบกี่
เคลือบหนึ่งรอบ
รอบเคลือบหนึ่งรอบนะคะ
แต่สูตรผสมของผมเฉพาะของผมนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีสูตรผสมแบบให้เข้มข้นหน่อยครับผมจะไม่เจือจางน้ำเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่ผสมน้ำก็เติมแค่
ครับผม หน่อยหนึ่งใช่ครับผม
5% เพื่อที่จะให้พ่นได้นะคะแล้วก็
ถูกต้อง
ตัวสีทากระเบื้องนะคะก็คือช่างอิดก็แนะนำเทคนิคดีๆนะคะขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือเตรียมพื้นที่ผิวให้สะอาด
ครับผม เตรียมพื้นที่ผิวครับผม
ฉีดด้วยตัวเครื่อง
เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง
ฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะแล้วก็ทิ้งไว้สัก
ครับผม ครับผม ก็คือ
แดดร้อนๆแบบนี้ประมาณสักกี่วัน
แดดร้อนๆนี้แป๊บเดียวก็
ค่ะ
คือล้างเสร็จแห้งปุ๊บก็เตรียมพื้นผิวได้เลยครับตามหน้างานครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วก็ ใช่แล้วก็ช่วงร่องสันอะไรต่างๆก็ ช่างอิดก็ใช้ด้วยลูกซิลคู
รูปชิวครับผม
แล้วก็ ทิ้งไว้ เสร็จแล้วลองด้วยสีรองพื้น B 2009 นะคะหนึ่งรอบแล้วก็ทาด้วยสีทากระเบื้อง3รอบนะคะแล้วก็
ครับ ครับ ครับผม
ถ้าอยากให้เงาอยากให้ทนก็ลงด้วยสีทาเคลือบใส 3900 นะคะเทคนิคเคล็ดลับดีๆจากช่างอินนะคะก็ขอบคุณมากวันนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ซื้อรูปซิลคู1ถังนะคะเราจะแถมให้1แกลลอน
ครับผม ครับผม
ซื้อสีทากระเบื้องจะมีโปรให้นะคะ
ครับ
ทุกๆ1แกลลอนเราจะมีโปรอะไรให้ลดให้
อ๋อดีดีมากเลยครับผม
90 บาทนะคะ โปรโมชั่นนี้จะถึง 31 มีนาคมนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็ใครสนใจอยากจะทาหลังคาใหม่อยาก renovate
ครับผม
ก็ติดต่อได้นะคะติดต่อช่างอิดได้นะคะ
ติด ครับผม เดี๋ยวผมฝาก
ค่ะ Facebook ด้วยนะคะ
Facebook นะครับเนาะ ช่างอิฐรับพ่นสีหลังคาบ้านครับผมก็รับโซนภาคอีสานทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ